อ้าว ก็เพิ่นขอล่ะ หล้าก็เลยต้องปักหมุด อ่ะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวหล้าเอาออกก็ได้จ้ะ
จากดีเซลทุกชนิดทุก
หือ
1,200 บาท รับฟรี M150 เฉพาะสมาชิกบางจากกรีนเมาส์ถึง 28 กุมภาพันธ์
พ่อกดออกก็ได้บ่
68
ยูวีชื่อว่าแน่ชื่อว่า
ไม่ต้องไปสนใจหรอก
เพิ่นว่าหนูขอทานแหม หนูบ่ได้เป็นคนขอทาน
ปักไว้จะเป็นอะไร
ไม่ คือความหมายอะเขาขอหนูเลขบัญชีอะ
เออ
แล้ว
เดี๋ยว
เป็นหยังคือมาบอกให้หนูแนวจั่งซี้
มันซุปป่วยมันก็ ไปใช่ไหม เดี๋ยวไอ้กล้องไหนนะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคู่ทุกคนครับ พี่น้องก็ได้เบิ่งแล้วเนาะครับ ที่ไตเติ้ลก่อนหัวคลิปนะครับเนาะ พี่น้องมีความคิดเห็นแนวใดครับ ที่มีคนบางคนนะครับ ซึ่งเจตนา บ่ดีแน่นอนครับ พี่น้องก็ได้เห็นอีหลาบอกแล้วนะครับ ที่หัวคลิปเนาะครับเนาะ ตอนเพิ่นไลฟ์สดครับ มื้อนี้ครับ ตอนบ่าย 3นะครับอีหลาได้ไลฟ์สด นะครับเนาะ แล้วมีคนบางคนนะครับ พวกบ่ปรารถนาดี พวกบ่มีสมอง พวกบ่มีมันสมอง พวกดังวีก หูขาดข้างเดียว ปากเหวอ มาคอมเมนต์ ว่าอีหลา ขอทาน นะครับ คำนี้ ซึ่งเป็น คำที่รุนแรงครับ เป็นคำที่รุนแรงมากๆครับ ส่วนอีหลาเพิ่นบ่เอาเก็บไปคิดหรอกครับ อีหลาบ่เก็บไปคิดหรอกครับเพิ่นปล่อยว่างครับแต่ว่า FC ขอบอกจังหน่อยครับในฐานะผมเป็น FC อีหลาน้องหญิงครับ ผมบ่ยอมครับ สิมาว่าไหน ว่าอีหลาขอทาน คนขอทานสิว่าหน้าตาดีขนาดนี้ หน้าฮักขนาดนี้ สวยขนาดนี้ คนที่เว้าคนที่คอมเมนต์มา ถ่ายรูปมาให้เบิ่งแหน่ขอทานทางใดคือมางามแท้ขอทานทางใดคือตาฮักแท้ ถ่ายรูปคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป ผมจะบอกไว้นะครับ ผมจะบอกไว้ คนที่นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ว่าอีหลาขอทาน นะ เพิ่นกำลังไลฟ์สดร้องเพลงอยู่ครับ แล้วก็พ่อพ่อแม่ FC ก็ธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ที่พ่อพ่อแม่ FC มาคอมเมนต์ว่า ปักหมุดในลาพ่อพ่อแม่อยากให้มาไล่ลูก มันเป็นเรื่องปกติครับ เพิ่นก็เลยปักหมุด พ่อพ่อแม่บางคนเพิ่นอยากให้มาไล่อีหลาหน่อยไหมครับ อยากมอบมาไล่ อยากมอบมาไล่อยากเป็นกำลังใจให้อีหลาหน่อยนะครับผมจะบอกไว้เลยเงินทุกบาททุกสตางค์ครับ ที่พ่อพ่อแม่ FC นะครับ ให้กำลังใจอีหลาโอนให้อีหลา FC ทุกท่านนะครับให้ด้วยใจครับให้ด้วยความรักให้ด้วยความเอ็นดู ของตัวของนางเองนะครับของอีหลาเองครับ เพิ่นบ่ได้ให้แบบ เพิ่นบังคับ พ่อพ่อแม่ โอนให้หลาเนี่ยเพราะว่าบ่มีครับ FC ทุกท่านนะครับให้ด้วยใจ นะครับให้ด้วยใจ ให้แล้วเพิ่นมีความสุข ให้แล้วเพิ่นสบายใจ ให้แล้วเพิ่น สุขใจนะครับมีบักเดียวครับบักมาคอมเมนต์ว่าอีหลาขอท่าน มันเอาสมองส่วนไหนคิด มันมีตาบ่ หรือว่ามีข้างเดียว คอยจะเอามีดโกนไปตัดหนวดมันออกหมดดู บะ โย มันบอกได้ไหน ศูนย์สิครับ แต่ว่าเพิ่นอีหลาเพิ่นบ่คิดหรอกครับเพิ่นปล่อยว่างอยู่แต่ว่าผมนะครับในฐานะ FC นะครับแล้วก็ FC ทั่วโลกเพิ่นบ่ยอมเลยครับอย่ามาไหว้ลูกสาวสิ ว่าอีหลาขอทาน ขอทานน่ะมันมีปัญญาทางกฐินบ่ครับมีปัญญาทางกฐินบ่ครับ มีบ่นี่บอกคนขอทานเดี๋ยวคนที่กฐินใหญ่กฐินล้านมีบ่ ก็สิคอมเมนต์เบิ่งอ่ะคอมเมนต์ผู้อื่นน่ะเบิ่งตัวของก่อน มึงมีปัญญาบ่ มีปัญญาเฮ็ดคือเพิ่นบ่ มาคอมเมนต์ว่าอีหลาขอทานพ่อพ่อแม่ที่ทั่วโลกเพิ่นบ่ยอมอยู่แล้ว น้องเป็นคนรับผู้รับแต่น้องก็เป็นผู้ให้นะครับ เพิ่นมีเวลาและโอกาสน้องไปทำบุญนะครับแล้วก็ไปตาม ศูนย์อย่างต่างๆนะครับไปบริจาคของท่านไปบริจาคของนี่ ไปสร้างบ้านให้คนยากจนไปสร้างบ้านให้คนบ่มี นี่ไหมนี่บอกเขาเอิ้นขอทาน ฮะ แม่นี่บอกบักหนวด โอ้โยปะ คิดได้ไหนสมองมีบ่สมอง หรือบ่มีหรือว่ามีแต่ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยบ่ เอามายืมไปเผาถ่านในเบียงเป็นว่าไฟติดบ่ขี้เลื่อยหัวมึงน่ะ โอ้ โยปะ คิดได้ไหน บ่มักก็จะมาเบิงไปเบิงคนที่มึงมักไปเบิงคนที่มึงชอบ อีสานก็ไปนอนหน้าบ่ต้องมาคุยกับผู้ใดแต่มาคอมเมนต์แบบเสียหายคำว่าขอทานแรงมาก พรบคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ จำเอาไว้สมองอ่ะเรียนนำกฎหมายนะบ่มาจะมาจอผู้นั้นจอผู้นี้ โอ้มาไหวลูกสาวพวกผมมาได้เลยครับFC ทั่วโลกผมไม่ยอมอยู่แล้ว นี่คือผมเป็นตัวแทนนะครับตัวแทน FC หลานน้อยอุ๋งอิ๋ง มาเว้า พี่น้องผมบอกถือบ่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป พี่น้องคิดว่าในคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปครับคนๆเนี่ย มาคอมเมนต์ว่าลูกสาวเขาขอทาน จนอีหลาร้องเพลงอยู่จนเพิ่นสะดุ้งจนเพิ่นได้บอกพ่อยิตะว่า พ่อเพิ่นว่าหลาขอทาน อีหลาก็บอกอยู่ว่าหลาไม่ได้ขอทานหลาบ่แม่นขอทานชัดเจนบ่คนขอทานบ่สิสร้างกฐินกฐินล้าน ทำบุญมองนั่นมองนี่ ไป บริจาคตามมูลที่มองนั่นมองนี่นี่บ่ โอ้โยปะ ดูตัวเองก่อนนะครับที่จะมาคอมเมนต์ มาคอมเมนต์ว่าอีหลาขอทานเบิ่งกับของกัน หรือว่าเจ้าเป็นคนขอทานเองเจ้าบ่ แม่นบ่ คนที่คอมเมนต์คำว่าคนที่คอมเมนต์อีหลาขอทานน่ะมันนะครับเป็นคนขอทาน ขอหยังขอแสงอยากได้แสงบ่เดี๋ยวจัดสปอตไลท์หลอดใหญ่ให้บะโย เก็บเอาไว้ให้คิด มีปัญหาคอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวุฒิเจริญทรัพย์นี่เห็นหน้าบ่หน้าชัดเจนบ่ พ่อกันอยู่หน้างานเขามาทัก โยปะ บ่ได้เรื่องหรอก แต่ว่าบ่มักที่มาคอมเมนต์เนี่ยนี่บ่มัก เจ้าอยากคอมเมนต์ผู้ใดเจ้าก็ไปแต่ว่าไม่ใช่อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง มาคอมเมนต์ว่าลูก ขอทานผู้ใดบ่สูนครับผู้ใดบ่โกรธครับ FC ท่านใดบ่สูน คอมเมนต์มาครับพี่น้องว่าผมพูดถึงบ่คอมเมนต์ใต้คลิปครับ ผมไม่ยอมอยู่แล้วครับ FC ทั่วโลกก็ไม่ยอมอยู่แล้ว นั่นแหละมันถึงเป็นซึ่งคำแบบนี้ มันร้ายแรงไหมพี่น้อง มันร้ายแรงครับ สำหรับอีหลาเป็นคนไห้แล้วครับพี่น้องก็เห็นอยู่ คลิปตามคลิปนะครับตั้งแต่อีหลาเข้ามาตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนสมือนี้แต่ว่าเพิ่นไม่ได้คิดหรอกครับเพิ่นปล่อยว่างอีหลา ปล่อยอีตาก็บอกอยู่นะครับพวกผีบ้าพวกว่าแม่นสมองนั่นแหละมาคอมเมนต์แนวนี้นั่นแหละครับแต่ว่าพวกผมไม่ยอมผมขอบอกจักหน่อยอยากเบ้า ขั้นปาก เนาะ เดี๋ยวว่างๆเอามีดโกนไปโกนหนวดให้ บะโย โอเคครับคอมเมนต์เข้ามาครับผมบอกถือว่าคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะนี่แหละครับ ผมก็อยากให้พ่อแม่ FC นะครับอยู่เคียงข้างอีหลาสีตลอดไปนะครับฮักแพงอีหลาสีตลอดไปครับ อุ้มช่วยอีหลาสีตลอดไปครับสนับสนุนอีหลาสีตลอดไปไปนะครับเนาะนั่นแหละ รัก อีหลาแบบนี้รักแบบติดกิโลครับไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตลอดไปตลอดกาลครับถ้าคลิปนี้เอาไว้สักนิดแล้วพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาครับกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ออกไปให้คนที่มันคอมเมนต์นี่ครับไม่ได้มาเห็นคลิปผมครับมันจะได้มาคอมเมนต์เบิ่งด้วยจะคอมเมนต์ยังโอเคครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับเนาะช่องวุฒิเจริญทรัพย์คลิปหน้าพบกันไหมครับคลิปนี้เอาไว้สักนิดสวัสดีครับ